อื่นถามเรื่องมาบตาพุดนิดนึงหลังจากที่เราคุยกันเมื่อวานนี้มีอะไรคืบหน้าบ้างไหมอาจารย์
ก็มีความคืบหน้าบางอย่างซึ่งเป็นข่าวดีนะ
ครับ
ก็คือว่าทางกระทรวงพัฒนาสังพัฒกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
มีท่าทีจะขยับเพื่อที่จะประกาศเขตแถวมาบตาพุดนั้นเนี่ยให้เป็นเขตควบคุมมลภาวะ ซึ่งหมายหมายความว่า จะเข้ามีเกณฑ์ในการควบคุมดูแลและในการติดตามตรวจสอบจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องทำอยู่แล้วมานานแล้ว
อืมแล้วต้องทำทุกนิคมอุตสาหกรรมหรือเปล่าที่จริง
เขาพูดง่ายๆว่าเป็นการประกาศว่าเป็นเขตฉุกเฉิน
ครับคล้ายๆกับเขตประสบพิบัติภัยอะไรทำนองนี้
อ่าใช่แล้วแล้วก็จะต้องมีการเฝ้าระวังมีการดูแลซึ่งมันก็ดีแล้วก็จะดีกว่าชีกับชีวิตของคนมาบตาพุดอย่างยิ่งเลย
ครับ อืม ครับก็ดีนี่ฮะ
ก็ดีแต่ว่าบังเอิญเนี่ย ขณะนี้ยังมีผู้ค้านอยู่ ผู้ที่คัดค้านเนี่ยก็คือทางคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่หรือว่าที่เรียกว่า บี โอ ไอ
คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
ใช่แล้วครับแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรม
อืม ครับ
โดยมีรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่ง กระทรวงอุตสาหกรรม
เขาเป็นห่วงเรื่องอะไรอ๋อส่งเสริมการลงทุนเป็นห่วงเรื่องการลงทุนเหรอ
อ้าวเขาเป็นห่วงแน่นอนเขาก็เป็นห่วงเรื่องเงิน เขากลัวว่า คนลงทุนเขาจะเสียขวัญถ้าเราไปควบคุมมลพิษ ไปช่วยชาวบ้าน
ย้ายให้ไปทำงานดูที่นั่นสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
ก็น่าจะให้
อืม
แล้วเอารัฐมนตรีช่วย คนนี้ด้วยนะซึ่งคุณคุณเคยรู้ไหมว่า
คือใครฮะผมเออผมไม่รู้จักเลย
กระทรวงอุตสาหกรรมมีรัฐมนตรีช่วยคุณรู้จักไหม
ผมรู้ว่ามีรัฐมนตรีช่วยแต่ผมไม่รู้จักว่าเป็นใคร
ผมก็ไม่รู้รู้ว่านามสกุลชนวิจารณ์แต่ไม่รู้ว่าว่าชื่ออะไร
ครับแล้วงานแรกผลงานแรกที่ออกมาแสดงความเห็นคือเรื่องนี้
เขาไม่ออกความไม่ออกมาแสดงความเห็นด้วยแต่ผมเอาข้อมูลลึกๆลับๆมาให้คุณว่าเขาไม่เห็นด้วย
อืม ครับ
คือเขาเป็นห่วงเรื่องการลงทุน
ห่วงเรื่องการลงทุนก็คือห่วงเรื่องเงินนั่นแหละ
ก็ก็นั่นแหละครับแต่ว่าชีวิตของชาวบ้านที่นั่นเอาไปแลกก็แล้วกันนะครับ
อืม ครับเออก็ว่ากันไปนะฮะเรื่องนั้นเอามาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่เหมือนกันวันนี้มติครม.ที่จะแก้ปัญหาเรื่อง ITV มีมติครม.ออกมาแล้วครับอาจารย์บอกว่า เขาเรียกว่าลิฟต์สัมปทานคืนอืมตรงนี้อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะแนวทางนี้
ผมคิดว่าเป็นแนวทางเดียวที่เป็นไปได้คุณสันติสุขจำได้ไหมว่าเมื่อตอนเกิดเหตุ
ครับ
ITV ใหม่ๆตอนที่พนักงาน
ครับ
ITV วิ่งไปศาลปกครองนะครับคุ้มครอง
ครับ
ITV คุ้มครองพวกเราอะไรต่ออะไรผมบอกคุณไว้ว่า พนักงาน ITV อย่าได้เป็นห่วงเลย ถ้า ITV จำเป็นที่จะต้องถูกยึดสัมปทานคืนพนักงาน ITV ก็จะทำงานเหมือนเดิมคุณจำผมพูดได้ไหม
ครับ
แล้วผมบอกว่ามันเหมือนกับการเปลี่ยนเจ้าของเฉยๆไอ้คนทำทีวีก็ทำต่อไป
ครับมันก็เหมือนกับตอนที่บริษัทชินเข้าไปซื้อหุ้น ITV พนักงาน ITV ก็ทำงานต่อไปเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
อืม
และผมเคยยกตัวอย่างให้คุณฟังด้วยว่าคุณอากรขายเครือโรงแรมอิมพีเรียล
ครับ
พอขายไปพนักงานทีแรกก็ตื่นเต้นทำไมเจ้าของเขาขายคุณอากรก็บอกว่ามึงไปตื่นเต้นอะไรล่ะมันก็เปลี่ยนแค่เจ้าของ เจ้าของที่ไหนใครจะบ้าพอเอาเอาพนักงานออกไปให้หมด
ครับ
แล้วตัวเองก็เจ๊งดิซื้อมาแล้วก็พนักงานออกมันก็เจ๊ง
ครับ
ซื้อมาแล้วเขากูก็ทำงานต่อไปไม่ไม่เกี่ยวกันเลยเพียงแค่เปลี่ยนความเป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนกรรมการผู้บริหารเสียใหม่เพราะผู้บริหารเก่าเนี่ยได้กระทำสิ่งที่ผิดพลาดไปใช่ไหมครับเราเคยพูดกัน
ครับ ครับ ครับ
และวันนี้มันก็มาอย่างที่ผม
อืม
พูดแต่จะไม่ใช่วันนี้จริงๆนะเขารอจนถึงวันที่หก
ครับรอซะก่อนรอดูว่าจะจ่ายตังค์หรือเปล่า
อ่าเพราะว่ามัน deadline วันที่หกพอวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มศักราชใหม่แต่ยังไม่ทันถึงวันที่หกเลยคุณบุญครีปลั่งศิริประธานวิ่งหนีลาออกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับเป็นการแสดงความรับผิดชอบไงอาจารย์
อ่าแล้วก็แปลกไหม
อืม
ขณะที่ ITV กำลังจะโดนเนี่ยหุ้น ITV มาดันขึ้นคุณจำได้ไหมสมัยหนึ่งเราพูดกันเนี่ยมันเหลือสลึงเดียวหรือสามสิบตังค์
ครับ ครับอ๋อตอนนี้หุ้นขึ้นเหรอฮะ
มันขึ้นไปถึงบาทนิดๆด้วยซ้ำเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้
อ๋อ
จนกระทั่งเขาต้องมาติดป้าย เอส พี แสดงว่ามันมีคนเนี่ยพยายามจะปั่นหุ้นขึ้นมา
ครับ
แล้วก็หวังจะเอากำไรสุดท้ายเนี่ยอย่างน้อยก็จะขาย
ทิ้งทวน
ทิ้งทวน
อืม
ซึ่งในที่สุดเนี่ยนะครับเขาก็เลยปิดปิดติดป้ายก็ก็หยุดไปอันนี้อันนี้ก็
ครับ ทำไมอาจารย์บอกว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางเดียวที่เป็นไปได้ก่อนหน้านี้มันมีเนี่ยอยู่ห้าแนวทางนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นต้นว่าไปซื้อหุ้น ITV คืนให้เอกชนรายใหม่ไปซื้อหุ้น ITV ที่อยู่ในนามชินคอร์ปทั้งหมดอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีห้าแนวทางที่เขาเสนอ
คุณซื้อไหมถ้าคุณเป็นเอกชนคุณจะซื้อไหม คุณซื้อหนี้มาด้วยนะคุณจะซื้อไหม
ครับ
ตกลงคุณซื้อหุ้นมาเราคุณซื้อหนี้ด้วย
ครับ
นะครับตกลงเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
ก็ออกมาอย่างที่แนวทางที่คณะรัฐมนตรี ได้ตัดสินเนี่ยนะครับผมว่าก็ถูกต้องแล้วนะครับ
ครับ
แล้วในที่สุดรายการก็จะมีต่อเนื่อง
อืมออกอากาศเหมือนเดิม
วันที่เจ็ดก็จะออกอากาศเหมือนเดิมพัง
ท่านผู้ชมเปลี่ยนช่องถ้าเกิดว่าไปดู ITV ก็จะเห็นทีวีออกอากาศอยู่เหมือนเดิม ITV
เหมือนเดิมแล้วผังรายการก็จะเป็นเหมือนเหมือนเดิม
ครับ
คนทำก็ทำอย่างเดิมไปก่อน
อืม
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะเจ้าของแต่ตรงเนี้ยผมอยากจะตั้งข้อสังเกตนิดเดียวว่า
ครับ
ในที่สุดก็ต้องมีการประเมินว่าคนทำเนี่ยมีประสิทธิภาพมีจรรยาบรรณของสื่อมวลชนหรือไม่
ครับ
ผมคิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาบริหาร ITV ก็จะต้องดูจรรยาบรรณของคนที่ทำงานสื่อมวลชน
ครับ
เพราะว่า ถ้าในสมัยคุณทักษิณอยู่คุณก็จีจ๋าเลยกับทักษิณ
อืม
แสดงให้เห็นว่าคุณไร้ซึ่งจรรยาบรรณ อยู่ไม่ได้
ครับ
จะอยู่ที่ไหนในวงการสื่อก็ไม่น่าจะอยู่ได้
อืม
จริยธรรมจรรยาบรรณนั้นเป็นของสำคัญ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้คนที่เปลี่ยนสีเนี่ยผมว่ายิ่งอยู่ไม่ได้
อืม
คือเมื่อก่อนนี้สีแดงเดี๋ยวนี้สีเขียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมว่าคนพวกนี้ก็จะต้องถูกประเมินผมแนะนำว่าต้องประเมิน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในขณะนี้ผมเชื่อเขาไม่ทำให้ตื่นเต้นแต่เจ้าตัวเนี่ยควรจะตื่นเต้นได้ผมพูดอะไรมักจะเป็นจริงนะคุณสันติสุขนะ
ครับ หมายถึงคนที่มีพฤติกรรมอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ย
ใช่แล้วแต่ว่าไม่ใช่เอาทุกคน
ครับ
คนดีใน ITV มีเยอะเพราะฉะนั้นคนดีอย่าอย่าไปกลัวแต่ว่าไอ้คนที่ที่ไม่ดีเนี่ยควรจะเริ่มลาออกเสียเองไม่งั้นคุณจะเสียประวัติผมเตือนไว้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเขาบอกว่าเขาจะรีบตั้งกรรมการบริหารขึ้นมาใหม่ เพราะว่ากรรมการบริหารชุดเดิมก็คงต้องโละทิ้งหลังวันที่เจ็ดถูกไหมครับ
ครับมันจะเป็นยังไงฮะอาจารย์คำว่าลิฟต์สัมปทานคืนเนี่ยมันคืออะไร
เพียงแค่ เดิมเนี่ย ITV ได้คลื่นได้สัมปทานคลื่นเขาเอาคลื่นคืนตกลงบริษัทคุณก็
ครับ อืม ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้คลื่นพูดง่าย
ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้คลื่นแต่คลื่นเนี่ยเขาทำ
ๆครับ
แล้วไอ้ตัวตัว ITV ทรัพย์สินทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะฟ้องศาลเพื่อที่จะต้องมาใช้หนี้เขา
ครับ
นะครับ
แล้วระหว่างนี้ใครจะจ่ายเงินเดือนให้พนักงาน
โอ้ยบริษัทมันยังมีอยู่มันก็จ่ายไปนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเจ้าหนี้รายเล็กรายน้อยเขาก็คงมาเรียกหนี้คืนมันก็ว่ากันไปบริษัทยังอยู่ไม่ได้ล้มไปไหน
ครับแต่ว่ามันเป็นนโยบายในมติคอรอมอด้วยบอกว่า ITV ต้องดำเนินการต่อไปได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วผมจะบอกว่าตั้งกรรมการใหม่แล้วเนี่ยกรรมการชุดเก่าเนี่ยยังไม่พ้นผิดนะ
อืม
ถ้าคุณถือหุ้น ITV อยู่แม้แต่หุ้นเดียวก่อนหน้านี้
ครับ
น่าจะฟ้องคณะกรรมการ ITV ชุดที่ ทำมา
ครับ
ทำผิดมาตลอด
บริหารงานผิดพลาดร้ายแรง
ร้ายแรงสิ
จนถึงขั้นถูกเพิกถอนสัมปทาน
จนถูกเป็นหนี้สินคือเป็นแสนล้าน
อืม
และถูกเพิกถอน
ครับ
ก็การบริหารแบบนี้มันบริหารอย่างย่ามใจย่ามใจคิดว่ามีเจ้าของรายใหญ่เป็นนายกรัฐมนตรีทำยังไงก็ได้
ครับ
บริหารยังไงก็ได้โดยที่ เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานึกว่าจะรอด นิวัฒน์บุญทรงทำลงไพศาลบุญครีปรังซีรีอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยแล้วค่าหุ้นคุณวันนี้ศูนย์เลยเนี่ยนะ
อืม
ฟ้องครับ
ครับ
ในต่างประเทศเขาฟ้องแน่นอนผมจะบอกคุณให้
อืม
ฟ้องคนพวกนี้ว่าพวกนี้เนี่ยกระทำให้เกิดความเสียหาย
ครับ ครับ
อย่างน้อยพวกนี้จะต้องชดใช้ความเสียหาย
ครับ
บริหารงานที่ผิดพลาดอย่างยิ่งตรงนี้นะครับ
ครับทีนี้เนี่ยมันก็มี กลัวว่า โทรทัศน์ของรัฐเนี่ยมันจะกลาย กลายเป็นว่ามีช่องโทรทัศน์อย่างช่องสิบเอ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง
ผมคิดว่าเขาคงไม่เป็นช่องสิบเอ็ด
อืม
เขาไม่เป็นอย่างช่องสิบเอ็ดเพราะว่า ได้พิสูจน์แล้วว่าระบบราชการนั้นทำ สถานีโทรทัศน์ไม่ได้
ครับ หมายถึงไม่ได้หมายความว่าการที่ที่สถานีของรัฐเป็นเป็นของรัฐเนี่ย
ผม
ทำไม่ได้แต่ว่าระบบราชการถ้าเกิดเอาเข้าไปบริหารสถานีเนี่ยทำไม่ได้
ทำไม่ได้ถูกต้องครับ
อืม
คุณดู ผมเองเนี่ยสงสารกรมประชาสัมพันธ์และสงสารพนักงานเจ้าหน้าที่ช่องสิบเอ็ดเหลือเกิน
ครับ
ผมเคยพูดตลอดเมื่อสมัยที่ผมช่วยงานช่องสิบเอ็ดอยู่ ว่าพวกนี้เนี่ยเหมือนต้นไม้ที่เติบโตบนก้อนหิน
อืมหมายความว่าไงฮะ
คุณเคยเห็นต้นไม้บนก้อนหินไหม
มันก็โต
มันโตไม่ได้มันโตได้จำกัดระระดับหนึ่งมีน้ำฝนลงมาก้อนหิน
อืม เหมือนบอนไซ